มาเด้อ มาเที่ยวเชียงคานนำกันนะคะ เชียงคาน เชียงคาน อันนี้บ้านเก่าแก่ แก่เก่าเก่า
มีคนอยู่อยู่บ่
ก็มี บ่มีดอกมั้ง พุ้นน่ะ ผักตำลึงขึ้นเต็มอยู่
คือจั่งมีเสื้อผ้าห้อยอยู่
โอ้ย สงสัยจะ น่ะ ตำลึงก็เต็มอยู่เนี่ย ก็หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เขาหล่อดีหนูก็เลยฮักเขา
这个像哪里呀？多久份也不像。
ลงนี้หรือจะไปต่อ อะ ไปพุ้นเนาะ ก็ต่อเนาะ แต่ไม่ ตรงนั้นบ่มีทางเหรอ เดี๋ยวลำไยลงนี่แหละ เอาไปโน่นไม่มีทางแล้ว เออ เขามีทางลงแล้ว ลงนี่แหละ เออ มายม มายม ย่างดีๆ เด้อ เดิน เอา ข้อยก็ลืมเนาะ ข้อยถ่ายโขงจักหน่อยก็ข้อยถ่ายโขงมืดๆ ที่นั่นลำไยงามๆ อุ้ย ที่นี่เชียงคาน บรรยากาศตอนเช้า จักโมง 6 โมงกว่าๆ เนาะ
ไหนดิ
6 โมงกว่าๆ จับบรรยากาศก่อนค่ะ หนาวอยู่เด้ค่ะ เอ้ย อากาศเย็นอยู่เด้ บ่ได้ใส่ เอาวิวสวยๆ ค่ะ
หมอกควันหรือหมอกวะ
เอาตก อันบางเฮาไปกินคูปองครับ ก็บ่มีเจเด้บัดนี้ ตัวก็มีอิหยังกินบ่มื้อนี้
เออ
เนาะ
มากินเจสอง
เขาไปงาน
มีออเดอร์ไหมทางโน้น
บอกเขาได้นะคะว่า ผัดผักอย่างเดียวหรือว่าอะไร
เหรอ
ซอส
มีกาแฟมีอะไรอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อ กาแฟขนมปังก็โอแล้ว โอเคแล้ว
มีกาแฟขนมปัง
โอ้ อย่างนั้น โอเค รอดรอดใส่บาตรบ่เนี่ย
ตีของแล้วเนี่ย
อันของเฮาอยู่ใส่บ่เนี่ย เตรียมใส่บาตรพี่น้อง เนาะ ไทยก็เฮาใส่บาตรตามประเพณีเฮาเนาะ ตามความเชื่อความโบราณ เฮาก็จะทำ เตรียมที่ใส่บาตร อ้าว พวกนั้นยังไม่มีใครมาเลยเนาะ คนเริ่มจะตื่นกันแล้วค่ะ พักที่นี่ค่ะ อยู่ที่ละพันก็มี หลักร้อยก็มี อันนี้ 1,600 ค่ะ ตรงนี้ 1,600 ค่ะ 1,600 พร้อมอาหารเช้าค่ะ ฮัลโหล
งามอยู่เดะเนาะ
งามอยู่
เจ้าก็ว่าสิบ่ฝากผู้ใดเด้อ
เอ้ยเบิ่งค่อยๆเบิ่งมื้อแลงน่ะ
เอามาค่อยเบิ่งหั่นล่ะแต่เราก็ใช้
เออ ซื้อนี่ล่ะน่ะคันเป็นตานี่น่ะ
กาแฟเรื่องโอ้ยจังนี่อันเนี้ยน่ะที่พวกเขาอยากมานำยายเนาะ สวยก็ดอยายอีคือบ่มา ยายบ่เงินเอ้ยเจ้าเบิ่ง
เราซื้อไว้แล้ว
เจ้าไปเบิ่งแต่โคมผู้ข่อยมาเบิ่งพุ่นเสียดฟ้าอยู่พุ่น เจ้าเบิ่งโคมลอยเองแรงผู้ข่อยเบิ่งเสียดฟ้าเด้อยายบ่เงินเอ้ย โอ้ยเสียงข้างล่างเห็นงามข้างล่างยาย
อืม